เมื่อก่อนเป็นคนชอบออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงปกติ แต่ว่ามีวันหนึ่งอยู่ๆกล้ามเนื้อเนี่ยเจ็บไปหมดเลย เจ็บร้าว อกร้าวแขนเหมือนแบบ เหมือนจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะแบบแขนยกไม่ขึ้นนะคะ แบบตื่นเช้ามาวันหนึ่งแขนไม่มีแรง แล้วขยับตรงไหนก็เจ็บไปหมด ไปหาหมอ 2-3โรงพยาบาล กินยาไม่เคยหายเลยยาของโรงพยาบาล ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกเป็นกล้ามเนื้ออักเสบก็เลย search ดูในเน็ต แล้วก็พิมพ์ว่ายาเส้น แก้โรคเส้นโรคกระดูกอะไรเงี้ย ก็มาเจอของคุณหมออรรถวุฒิ ก็เลยทานยาของคุณหมออรรถวุฒิทานไปได้ก็เริ่มเข้ากระปุกที่2มันเบา แขนที่ว่าไม่มีแรงยกได้ แล้วก็ กล้ามเนื้อที่ว่าเจ็บหันตรงไหนก็เจ็บอะไรก็เจ็บ มันเบา มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ยังทานอยู่ปกติค่ะ ยากษัยเส้น
ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากแคมเปญ End of the Year Story ที่ส่งมาแบ่งปันเรื่องราวเป็นวิทยาทานกันนะครับ
จัดส่งทั่วไทย ใหม่สดจากที่นี่ที่เดียว ซื้อซ้ำบอกต่อมายาวนานกว่า 30 ปีใกล้ชิด Line @อัธวุฒิหรือโทร 084 039 185